ก็คนกันเองก็สนิทกับมึงแต่ว่าที่เชิญมาเนี่ยไม่ได้สนิทกันเลย
ด้านล่างนะคะจะเป็นส่วนของ mashed potato puree นะคะส่วนตอนนี้ขออนุญาตเทซอส truffle jus นะคะ
ว้าว
ตอนไหนนะตอนไหน
ไม่จำไม่ได้ แล้วมา X กับทางคุณเป๋าเป้ยเนี่ย
เมนูที่ผมพูดแล้วมันไม่อร่อยเนี่ย direct มาด่าผมในจีได้เลย
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ช่องพัดกอน วันนี้ค่ะจะเป็นวันที่เฟิร์นเนี่ยจะมีการจัดอีเวนต์นะคะเป็น chef's table นะคะของเฟิร์นกับน้องเป่าเป้นะคะ ชื่อเฟิร์น X เป่าเป้ Battle to Table เป็นวันแรก วันนี้ก็แขกส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในครอบครัว แล้วก็เพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายรวมถึงแขกท่านแรก
นี่ค่ะคนแรก
คนแรกเลยคือยังไงล่ะ
เสียงดังมากวันนี้นะคะก็คือ
เธอก็คือถ่ายซ้อนเลย
ก็ตอนแรก
ก็คือถ่ายซ้อนเลย
อ่ะฉันก็มี TikTok ต้อง Padgone Channel นี่
อ่ะเกิดสัญญาจ้า
วันนี้มันเป็นวันอะไรเนาะ
วันนี้จ้ะมันเป็นวันที่ฉันเนี่ยจัดอีเวนท์ที่เป็น chef's table ของฉันเองรวมเป็นแบบว่า collab กับน้องเป่าเป้ชื่อว่า Fern X เป่าเป้ Battle to Table เพราะอาหารจะมี8คอร์ส
ฉันน่ะไม่ค่อยกินนะแต่ว่า chef's table ฉันไม่ค่อยชอบกินลา
ใช่ฉันชอบกินลาล่าแล้วก็กิน
ใช่ตัวนี้มีอะไรบ้าง
วันนี้จริงๆมันจะเป็น appetizer มี main course มี main course แล้วก็ขนมของหวานคอร์สเนี้ยก็จะแบ่งเป็นแยกล่างเป็นสอง
คุณแบบเป้หนึ่งชุด
ไปคนละหนึ่งชุด
คือของคุณแบบเป้เนี่ยฉันไม่ห่วงตรงนี้ห่วงตรงชิ้นนี้ห่วงตรงนี้ แล้วก็คิดไว้แล้ว
ว่า
จะนั่งข้างพ่อแม่เขาเลย ถ้าไม่ดีฉันก็ด่า
จะกลับแล้ว
ด่าพ่อ จะกินพี่ลงหรอพี่ลง มี หมูหันติดมาหลังอยากกินอ่ะ
ตั้มเดอะสตาร์มาแล้ว
ที่ช่องที่เป็นช่อง Padgone Channel ที่มีแต่แฟนคลับเจดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ้านสวัสดีครับสวัสดีครับ
กาแฟกันเร็วกาแฟ
กินกาแฟ
พี่รับ
ทำไมอ่ะ
ชมตรงนี้น่ารักชอบ
เฮ้ยทำงานแล้วต้องกลับมาทำงาน
เจดี
ก็คือนะโอ้ เพื่อนเลย
เพื่อนเลยนะ
ไม่ได้เจอนาน
เพื่อนเลย มีแต่คนกันเองคนสนิททั้งนั้นเลยนะคะ
ก็คนกันเองก็สนิทกับมึงแต่ว่าที่เชิญมาเนี่ยไม่ได้สนิทกันเลย ไม่ได้รู้จักตุ้มแต่ตาไม่
ตั้ม
ตั้งแต่นะไม่รู้ค่ะ เขาไม่คุยกับฉันเลยตั้งแต่นั่งอยู่ตรงนี้
บ้าเขาดูลูกดูแลลูก
แต่ถ้าสมมติอาหารฉันไม่อร่อยคืออะไรไงด่า
ด่า ด่า ด่า
อร่อยไหมครับเชฟจะเอาเหล้าอีกไหมครับ เวอร์มากเวอร์มาก
มันได้เลยนะ อร่อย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 เลยอ่ะ
เดี๋ยว
เวท จานแรกนี้นะคะเป็น appetizer นะคะ ก็รังสรรค์โดย
รังสรรค์
ใบเฟิร์นพัสกรนะคะ จานนี้เนี่ยโอโทโร่นะคะ เป็นปลามากุโระนะคะ จะรับประทานกับแป้ง phyllo paste นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย จะทำออกมาในรูปแบบของคล้ายๆซูชิ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากข้าวเป็นแป้ง phyllo paste กับโนริสาหร่ายแทนนะคะ เราจะมีมาให้ 2 คำด้วยกันนะคะ ตัวแรกนะคะอยากจะให้ทุกคนทานกับตัว pea puree นะคะ ก็คือตัวสีเขียวๆที่อยู่ในจานนั่นเองนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งเนี่ยจะให้รับประทานพร้อมกับ crumble นะคะ เป็น lemon crumble นะคะ แล้วก็ตัวพอนสึ vinaigrette นั่นเองนะคะ Enjoy ค่ะ
สำหรับจานที่ 2 นะคะ จะเป็นส่วนของ starter ค่ะ ได้ทำเป็นส่วนของ bird nest นะคะ หรือว่าได้คอนเซ็ปต์มาจากการทำรังนกค่ะ ข้างล่างนะคะจะเป็นส่วนของรังนะคะ ที่ทำมาจากวุ้นเส้นหมี่กรอบนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นส่วนของ Scotch egg นะคะ ที่ถูกดัดแปลงผสมผสานกับ Devil eggs นะคะ ด้านนอกจะเป็นส่วนของหมูนะคะ แล้วก็ส่วนตรงกลางจะเป็นส่วนของไข่ขาว ส่วนด้านในนะคะ เราได้นำส่วนของไข่แดงออกมา แล้วก็นำมาปั่นคู่กับซอสนะคะ ที่เราทำเองแล้วก็บีบกลับไป สามารถรับประทานเปล่าๆได้นะคะ หรือว่าจะรับประทานคู่กับ basil hollandaise sauce ที่อยู่ด้านข้างสีเขียวก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนเราตัดความเปรี้ยวนะคะ ด้วย beetroot gel แล้วก็ส่วนของมะม่วงค่ะ ไปนะคะ
Enjoy ค่ะ
Portobello Pithiviers ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากเวลลิงตันนะคะ เพราะตอนที่ผมไปแข่งขันอยู่ใน MasterChef เนี่ยหนึ่งใน signature เมนูก็คือ Beef Wellington แล้ววันนี้นะคะนำมาปรับเป็น three main course ให้มันเบาลงนะคะ ก็เลยเลือกใช้เป็นเห็ด Portobello ค่ะ ข้างในนะคะจะมีส่วนของ orange onion jam นะคะ เป็นหอมใหญ่แจมนะคะ ที่เราผัดรับประทานคู่กับเห็ด Portobello mushroom duxelles นะคะ หรือว่าเห็ดผัดพาสลีย์ค่ะ แล้วก็จะมี ส่วนของแป้งพับที่อยู่ด้านนอกนะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็นส่วนของ potato puree ค่ะ แล้วก็จะมีผัก เครื่องเคียงนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเสิร์ฟซอสนะคะ เป็น truffle jus ค่ะ
สำหรับ Pre Main Course นะคะ มีชื่อว่า So Italiano นะคะ ซึ่งในจานจานนี้เนี่ยจะเสิร์ฟเป็น tortellini นะคะ ซึ่งในจานจานนี้เนี่ยเราจะเสิร์ฟ
ฟังก่อน
ผมยังเมนูสองอยู่เลยคุณก็ไปก่อนแล้วไง
ซึ่งในเมนูนี้นะคะจะเสิร์ฟมาเป็น tortellini นะคะ แต่มาในรูปแบบของมันดูหรือว่าเกี๊ยวเกาหลีนั่นเองนะคะ ข้างในนี้นะคะจะเป็นตัวกุ้งกับกิมจินะคะ ซึ่งจะเสิร์ฟมากับ bisque โกจูจังนะคะ รสชาติเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าอิตาเลียนผสมเกาหลีนะคะ ตัว tortellini เนี่ยใช้เส้นสดในการทำนั่นเองนะคะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวชิโซะเทมปุระด้วยเพื่อที่จะให้ texture มันจะมีความกรุบกรอบมากยิ่งขึ้นนะคะ Enjoy ค่ะ
ครับ
ด้านล่างนะคะจะเป็นส่วนของ mashed potato puree นะคะส่วนตอนนี้ขออนุญาตเทซอส
โอ้ ครับ
truffle jus นะคะ
ว้าว
ตอนไหนนะตอนไหน
ไม่จำไม่ได้
เดี๋ยว ขอเปิดหน้าทั้งคู่เลยดีกว่า เพราะว่าไม่ได้เจอหน้า ไม่ได้ คู่เลยดีกว่า นี่คือหน้าตาเชฟทั้งสองคนนะครับ โอเค เริ่มได้ครับ
คนใส่แมสดีกว่า
ตัวนี้จะเป็นจาน main course จานแรกนะคะ ที่ชื่อว่า Surf เหตุผลที่ชื่อว่า Surf นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อด้วย and Turf ก็คือจานของพี่เฟิร์นค่ะ จริงๆแล้ว Battle to Table นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะสู้กันนะคะ แต่ว่าหมายความว่าเพราะการแข่งขัน MasterChef นะคะ เลยทำให้เราได้รู้จักกัน แล้วก็เลยมาทำ table ด้วยกันค่ะ แล้วก็เลยลิงก์กับจาน Surf and Turf นะคะ เพราะว่าเป็นจานเมนู final ของพี่เฟิร์นแต่เราเอามาแกะออกมาเป็น 2 จานค่ะ จานแรกจะเป็นส่วนของ Surf นะคะ ที่เน้นในส่วนของ lobster ค่ะนำส่วนของ lobster นะคะไป poach นะคะ สามารถรับประทานคู่กับ puree นะคะ ที่เป็นมันม่วงนะคะ อยู่ด้านข้าง หรือว่าจะรับประทานคู่กับ passion fruit gel ก็ได้ที่เป็นหยดสีเหลืองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สามารถรับประทานข้าวมันกุ้งได้นะคะ ที่อยู่ด้านล่างค่ะ รอบๆนะคะจะเป็นส่วนของ oil ไบโอบะค่ะ จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับจานนี้นะคะ
ไอ้เฟิร์นพูด
ขอให้อร่อยค่ะ
จริงไง
ก็วันนี้มายินดีกับ
เดี๋ยวจะเพิ่งกูแล้วเดี๋ยวกูส่งให้มึง
มายินดีกับเพื่อนเฟิร์นนะครับ แล้วก็เชฟนะครับ
ครับ ครับเชฟอะไร
เชฟปอเป้ครับ
เชฟอะไร
ก็วันนี้เอาของมาให้เพื่อนครับ
ครับ
ลูกชิ้นปลาทองคำนะครับ
เป็นอะไร
ครับไว้ห้อยครับขอให้
เป้นับถือศาสนาพุทธป่ะ
ครับเฮงๆรวยๆนะครับ
อ๋อ
ขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะ
เฮงๆรวยๆครับ
ตลกไม่เป็นไรไม่ว่า
จริงๆเอาจริง
ฮะ
ไปนั่งเร็วๆ เมนูนี้นะคะมีชื่อว่า and Curve นะคะ อย่างที่บอกว่าคือ
Surf and Turf
ถูกต้องต่อยอดมาจากเมนูของเปเป้นะคะ ที่จะเสิร์ฟเป็นในส่วนของ lobster นะคะ เมนูนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของเนื้อ แต่ว่ามีบางท่านเนี่ยคือไม่ได้ทานเนื้อก็เราจะเปลี่ยนให้มาเป็นเป็ดแทนนะคะ ซึ่งก็เป็นตระกูลเนื้อแดงเหมือนกันสามารถที่จะรับประทานแทนกันได้นะคะ ซึ่งจะมาในรูปแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ จะรับประทานคู่กับคลัสชิโซะใบชิโซะก็จะมีกลิ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว asparagus ที่เอาไป sauté กับเนยแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะรับประทานคู่กับซอสที่เป็นมิโซะอูนินะคะ อย่างที่บางท่านอาจจะรับประทานอูนิไม่ได้ แต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจดูเพราะว่าซอสตัวนี้เนี่ยคือถ้ารับประทานไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้กลับมารับประทานอูนิได้ก็ได้ สำหรับเมนูนี้นะคะเป็นเมนูของหวานนะคะ หรือว่า dessert นะคะ ก็เป็นเมนูที่เรียกเสียงฮือฮามากๆเลยนะคะ ตอนที่ประกวด MasterChef
รู้สึกยังไงคะ ที่ได้อาหารต้นแบบปลากระพงทอดน้ำปลา
ความรู้สึกมันไวมากเลยค่ะ ต้องทำไอติมที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วเข้าไปเป็นไอติมปลากระพงทอดน้ำปลา มันเหมือนตั้งรับ ไม่ค่อยทัน แต่ว่าก็พยายามจะรวบรวมสติให้ได้
ก็คือเป็นเมนูปลากระพงทอดน้ำปลาไอศครีมนั่นเองค่ะ
อ๋อเป็นแบบแต่ว่าเป็น
เป็นไอศครีม
อาหารหวาน
ใช่ค่ะ ที่เราจะเสิร์ฟนะคะ เป็นไอศครีม เป็นนมครีมชีสนะคะ แล้วข้างในเนี่ยจะมีเนื้อปลากระพงด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีตัวซาลซ่ามะม่วงเปรี้ยวแล้วก็มะม่วงหวานด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเจลนะคะพริกชี้ฟ้าแล้วก็เป็นเจลผักชีที่อยู่ด้านบนของซาลซ่านะคะจะรับประทานคู่กับตัวปลากระพงฟูนะคะ และเราจะ on top ด้วยเป็นซอสน้ำปลานะคะ ซึ่งเราจะทำมาเสิร์ฟในรูปแบบของ snow นะคะ
สำหรับเมนูขนมหวานจานนี้นะคะ จะเป็นส่วนของ white chocolate mousse นะคะ ด้านบนจะเป็นส่วนของยูซุ lemon curd นะคะ จะช่วยตัดความหวานนะคะของ white chocolate ค่ะ ก็จะเปรี้ยวๆหวานๆ ด้านข้างจะมีส่วนของ crumble วานิลานะคะ เป็นการจบคอร์สนะคะ เราได้มีส่วนของ homemade sorbet นะคะ ที่เราทำเป็นรสชาติเหล้านะคะ แล้วก็มีเหล้าบ๊วยผสมข้างในด้วยค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นส่วนของเยลลี่บ๊วยนะคะ ด้านบนจะ top ด้วยบ๊วยค่ะ so มันคือ everything about บ๊วยค่ะ
เป็นแบบไอติมอูเมชูอะไรแบบเนี้ยค่ะไว้ปิดท้ายคอร์สแบบเฉลิมฉลอง
ชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจ
โอ้โหอร่อยมากๆเลย พอรู้ว่าใบเฟิร์นเนี่ยเขาจะมาทำกับข้าวเนี่ยก็ตื่นเต้นเพราะว่าเพื่อนเนี่ยปกติเราจะเห็นในมาดเพื่อนเป็นพวกเล่นละครหรืออะไรเงี้ย แต่พอรู้ว่าเขามาเป็นเชฟเนี่ย แล้วมา X กับทางคุณเป๋าเป้ยเนี่ย คือแบบว่ายิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าร้านเนี่ยเขาเปิดตลอดนะแต่เขา X กันแค่เดือนพฤษภาคม
เมนูที่ประทับใจวันนี้เมนูอะไร
ภาษาอังกฤษเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ชอบอะไรหนูชอบอะไร
เนื้อเป็ดแล้วก็มีไอ้ปลาไอ้ โอโทโร่อ่ะผมมามองว่าครอบครัวของใบเฟิร์นเนี่ยตั้งแต่คุณพ่อแล้วอะไรเงี้ยเป็นครอบครัวคนทำอาหารอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำอร่อยมากๆแต่อยากให้ลองมาทานกันแล้วกันนะครับ อยู่ที่ทองหล่อ 19 นะครับ
ปกติก็ไม่ค่อยได้กินอะไรแบบ
ไม่ค่อยได้ทาน chef's table เท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอาหารฟิวชั่นเท่าไหร่นะคะแต่สำหรับวันนี้เมนูที่ชอบก็คือช่วงนี้อินเกาหลีค่ะ ก็จะเป็นตัวโซอิตาเลียโนนะคะ ก็คือจะบอกว่าชอบเมนูนั้นมากเพราะอิน
พี่บักชอบเมนูไหนคะ
ชอบตั้งแต่คำแรกเลยโอโทโร่ซูชิไบอ่ะ อันนี้คือกินคำแรกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเปิดมาดีเหมือนเขาเริ่มเปิดโชว์นะเปิดโชว์แล้วแบบเฮ้ยตื่นเต้นละ แล้วก็ชวนแบบเดินทางไปจนถึงคำสุดท้ายเนี่ยขนมหวานที่ผมชอบมากเลย
เอาจริงตื่นเต้นกับพี่เฟิร์นก่อนเพราะว่าดูรายการแต่ยังไม่เคยได้ชิมสักที แต่ดูแล้วก็เฮ้ยพี่เราทำกับข้าวเป็นหรือวะมันจะได้เหรออะไรเงี้ยพอมากินช็อกเหมือนกันนะไอเมนู
ปลาทอดปลา
เออ อันนั้นคือดีมาก มันกินเข้าไปทุกอย่างเข้ากันมาก อันนี้อยากให้มาลองกิน แล้วก็นี่ ฟิซิเย่ไอเห็ดอันนั้นอ่ะปกติไม่ค่อยชอบกินเห็ดนะแต่อันนี้มันแทนเนื้อสัตว์ได้แบบดีอ่ะ อร่อยแล้วก็หอมมาก เนื้อก็อร่อย เอามาลองก่อนถ้าเกิดว่า เมนูที่ผมพูดแล้วมันไม่อร่อยเนี่ย direct มาด่าผมใน IG ได้เลย ต้องที่ IG เดือน เก่งนะมีเสน่ห์มาจังหวะต้องออกเรือแล้วนะ
JB
นี่
เขาเซเว่น
นี่
แต่ถ้าเกิดไม่ได้ JB ก็ใครก็ได้ที่เกาหลี
ไม่ ไม่เราไม่ถึงจะพูด
ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้ว
เมนูที่อ้นชอบนะคะ ชอบโอโทโร่ซูชิไบแบบพี่ปั๊บแล้วก็ชอบพอโทเบโลพีทีบีเอ ชุ่มมากชุ่มปิดท้ายด้วยไอติมบ๊วย ชอบมากๆแต่ไม่ชอบนิดนึงที่ต้องมานั่งตรงข้ามกับแจ็คแฟนฉัน แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่เป็นไรก็คือก็กลัวๆคุยสนุกไปได้ ก็ดีใจที่น้องก้าวมาอีกทางหนึ่งปกติก็ goes in goes out ผีเข้าผีออกไปไปไปวันๆแต่ว่านี้ก็เป็นเรื่องราวแล้ว มีสมาธิมากขึ้นใน ห้องครัวอะไรเงี้ยค่ะสร้างสมาธิให้กับเขาปกติเฟิร์นก็จะเป็นโอ้แปะแปะแปะวันนี้เป็นอย่างนั้นวันนั้นเป็นอย่างนี้ นี่คือน้ำตาคลอนะแล้วก็ถามคุณพ่อคุณแม่ต่อ
วันนี้มาที่ร้านอะไรครับ
PQRS
เขาไม่ได้สัมภาษณ์คุณเขาสัมภาษณ์ทางเราคุณก็ต้องตอบแทนเขา PQRS นะครับ
ฉันดีใจที่เขาพูด
คืออันนี้เป็นครอบครัวเรานะฮะโดยมีน้องชายเฟิร์น
ไม่คำถามคือว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกยังไงครับคุณแม่ครับ คุณแม่ครับรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกดี
รู้สึกอร่อยไหมอาหารที่ลูกสาวเป็นเชฟทำมาให้เองชอบอะไรมากที่สุด
ชอบเมนู
ทุกเมนู เมนูอะไรพิเศษที่แบบว่ารู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วแบบมันจะชอบมาก
เยอะไป
ถามคนนั้นดีกว่าข้างหลังอยากรู้ว่าเขา
เมนูอะไรที่เรากินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าประทับใจที่สุด
ชอบที่สุด
แอนเทิร์ฟ
อ๋อแอนอุ้ยของพี่เฟิร์นเนื้อเหรอ
แอนเทิร์ฟตามธรรมดาเราครอบครัวเนี่ยเวลาไปกินอะไรที่ไหนก็จะมาบึ้บเลยแล้วก็ลุยเลยเบื่อแต่อันนี้ต้องรอทีละเมนูทีละเมนู
มันเป็น chef's table
มันก็เลยมีความรู้สึกว่าแปลกที่เราไม่เคยเจอใช่ไหม
แล้วคุณพ่อชอบเมนูไหนที่สุดคะ
คุณพ่อชอบทุกเมนูที่ลูกสาวทำ
ไม่รู้คุณพ่อ
เพราะคุณพ่อชอบเมนูที่ลูกสาวทำเพราะว่าลูกสาวทำอร่อยมาก
ชื่นใจ
ใช่
มีอันนึงไหมอันนึงที่แบบว่าชอบซอสอันนี้มากมันกินกับอันนี้แล้วลงตัว
ที่อร่อยที่สุดก็คือ
เนื้อ and herb
ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ที่เป็นวงๆใช่ไหมพาย
ไม่ใช่ของหวานที่เธอพูดว่าอร่อยมากอร่อยมากอะไรอะ
ปลาทอดน้ำปลา
ใช่
ปลาทอดน้ำปลาแต่เอาเสิร์ฟเป็นรูปแบบไอศครีม
อันนี้สุดยอดมากเลยอ่ะ
ก็คือเชียร์แต่เมนูลูกสาวทั้งที่จริงๆของคุณแบบเว้ยอร่อยกว่า
แล้วตกลงเขามาสัมภาษณ์กูหรือสัมภาษณ์มึง นี่เพื่อลูกสาว
ลูกสาวลูก
สามีเขารุ่นเดียวกับพ่อ
พอรู้ว่าลูกสาวมาทำอาหารตกใจไหมคะ
ไม่ตกใจเลยคือตั้งใจไม่อยากให้ลูกเป็นดาราอยากให้ลูกเป็นเชฟ นี่พูดจริงนะเนี่ย ดารามันไม่ยั่งยืนถ้าเป็นเชฟแล้วเป็นเชฟที่ดีอย่างเชฟเป่าเป้ปั๊บมันก็จะได้ไปเรื่อยๆใช่อยากให้ลูกสาวเป็นอะไรครับ
นักบาส
ขอให้การ battle กันในครั้งนี้ ระหว่างเฟิร์นกับปอเป้นะฮะออกมาแล้วปังแล้วก็ปังมากแม่ปังมากแม่ อย่างที่ไอ้แจ็คชมมดดำอะนะ
แล้วเธอเนี่ยทำให้ฉันมีทุกวันนี้ปังมากปังมากปังมาก
โอเคขอบคุณค่ะ อ่ะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับ แค่รอบแรกนะคะสำหรับ chef's Table Fern X เป่าเป้ Battle to Table รอบนี้ก็เป็นรอบแบบอบอุ่นอบอุ่นรอบซ้อมแล้วกันถือว่าเป็นรอบซ้อมมือ
ก็ยังไงนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้จองมาสามารถจองมาได้นะคะสำหรับ chef's Table Fern X Pao Battle to Table นะคะ
อ่ะเรามีรอบวันที่ 13 เหลืออีกไม่เยอะแล้ว 14 ไม่เต็มแล้ว แล้วก็เปิดพิเศษอีกวันที่ 20 20 29 อีก 3 วันที่เราจะเพิ่มรอบนะคะสำหรับ Fern X เป่าเป้ Battle to Table นะคะ จะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่คุณต้องมาลองด้วยตัวเองเอ้ยฟังจากคนอื่นเขาพูดไม่ได้ ติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ line @pqrs.cafe นะคะ
แล้วมาเจอกันนะคะฝีมือของเราสองคนนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะสำหรับ Vlog นะคะ ของช่อง Padgone อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่อง Padgone ด้วยนะคะ bye bye ดูกันเยอะๆนะคลิปนี้ไม่ใช่ดูแต่ตาม JB ตามผู้ชายฉันงงค่ะ